ได้มาแล้วนะคะ พอสุดแถวแล้วนะ ก็ 1 2 3 4เนี่ยนะคะ แถวสุดท้ายแล้ว พอถึงแถวสุดท้ายแล้วเราจะทำขอบตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนลายนะ ก็ขึ้นโซ่3ค่ะ ขึ้นโซ่3แล้วเริ่มถักจากตรงนี้นะคะ หลักแรกเราลงตรงนี้นะ ลงไปทีละแถวทีละแถวเนี่ยมันจะมีช่องของมันอยู่นะคะ ค่อยๆขยับไปเรื่อยๆค่ะ ลงเป็น F นะคะ พันหัวเข็มแล้วก็ถอดหัวเข็มออกทีละ2ห่วงแบบนี้นะคะ พันหัวเข็มลงไปดึงขึ้นมามันมี3ห่วงเนี่ย ถอดออกทีละ2ห่วง ลาย F หรือพอ1คอนั่นแหละค่ะ ทำไปเรื่อยๆ เราก็จะถัก F ไปเรื่อยๆ ตามแถวของเขาเลยนะคะ ขยับไปทีละแถวทีละแถวแบบนี้นะคะ ขยับไปเรื่อยๆจนสุดตรงนี้เลยค่ะ จนสุดตรงนี้เลยนะคะ พอถักมาจนสุดตรงมุมนี้แล้วนะคะ ตรงมุมจะมี4หลักนะที่เราเหลือไว้นะคะ 4หลักนี้นะ ให้ลงตรงหลักแรกเนี่ย 1 2 3 4 ใช่ไหมคะ มี4หลัก ให้ลงหลักแรกเนี่ย2ครั้งนะคะ หลักแรกลงไป2ครั้ง ลง2ครั้งเสร็จแล้วก็หลักที่2ลง1ครั้งนะคะ หลักที่3ลง1ครั้ง แล้วหลักที่4หลักสุดท้ายนี่นะคะ ตรงนี้นะ ลง2ครั้งค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ถักกลับไปค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ คราวนี้เราก็เริ่มต้น ถัก หลักต่อไปนะคะ แล้วก็หลักต่อไป ก็จะเหมือนข้างนี้นะคะ ก็จะเหมือนข้างนี้ค่อยๆวนกลับมา วนกลับมาจนมาชนตรงนี้นะคะ พอถึงตรงนี้ 4หลักนี้นะคะ หลักมุมก็ลง2ครั้งนะ 2 1 1 2 นี่นะคะ มาแล้วนี่นะคะ ถึงตรงมุมแล้วเนี่ย 2 แล้วก็1 2 แล้วหลักนี้1 แล้วหลักนี้ก็1แล้วก็หลักนี้เป็น2นะคะ โซ่3ที่เราขึ้นต้นตอนแรกนะก็เป็น1หลักแล้วนะ เราลงอีกหลักหนึ่ง ให้มาคู่กับโซ่3ก็จะเป็น2พอดีนะคะ เวลาจบนะ เนี่ยมันก็จะคู่กันแบบนี้ แล้วเวลาจบเราก็จบตรงนี้ โซ่3โซ่ที่4เนี่ยจบหัวของหลักนี้นะคะแล้วดึงรอหอขึ้นมาก็จะมาชิดกันก็เป็นหลักนี้เป็น2 1 2แล้วก็ตรงนี้คู่กับโซ่3ก็จะเป็น2เสร็จแล้วก็ จบแถวหนึ่งแบบนี้นะคะเสร็จแล้ว ขึ้นแถวต่อไปเดี๋ยวล็อกโซ่ไว้1ก่อนนะคะขึ้นแถวต่อไป เริ่มต้นเกี่ยวหน้าเกี่ยวที่โซ่3เป็นหลักแรกเลยนะคะเกี่ยวหน้า ดึงขึ้นไปแล้วก็โซ่1แบบนี้นะคะแล้ว หลักที่2เกี่ยวหลังนะคะเนี่ยหลักที่2ติดกันกับโซ่เนี่ยเกี่ยวหลัง เกี่ยวข้างหลังให้มันทะลุข้างหลัง ดึงขึ้นมาแล้วก็ถอดออกทีละ2ห่วงแบบนี้นะคะ เกี่ยวหน้าก็เกี่ยวหลักถัดไปเนี่ย หลักถัดไปเกี่ยวหน้า ถอดออกทีละ2ห่วง หลักถัดไปก็คือหลักนี้เกี่ยวหลังเกี่ยวอ้อมไปข้างหลังเนี่ย แทงให้มันทะลุข้างหลังแบบนี้แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา ดึงขึ้นแบบนี้ แล้วก็ถอดออกทีละ2ห่วง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเกี่ยวหน้ามันจะไม่ยากนะเรามองเห็นไงแต่เกี่ยวหลังมันจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่นะคะพันหัวเข็มเสร็จเกี่ยวหลังเนี่ยเราจะเกี่ยวหลักนี้อ้อมไปข้างหลังแทงให้มันทะลุข้างหลังดึงไหมขึ้นมา ถอดออกทีละ2ห่วง แบบนี้นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ เกี่ยวหน้าสลับกับเกี่ยวหลังนะคะแบบนี้ จนรอบเลยจนมาจบตรงนี้นะคะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะตรงนี้คือเกี่ยวหลังแล้วก็อันนี้คือเกี่ยวหน้าแถวเมื่อกี้นี้นะคะเวลาจบนะจบก็คือจบเลยมาหลักนึงอันนี้คือเกี่ยวหลังเนี่ย ที่เห็นเล็กๆเนี่ยคือเกี่ยวหลังเราแทงตรงนี้แหละ ดึงลอหอขึ้นมาเลย ก็จะติดกันแบบนี้นะคะโซ่หนึ่ง แล้วก็เริ่มเกี่ยวหน้า ก็เกี่ยวที่หลักเกี่ยวหน้าเหมือนเดิม แล้วก็โซ่หนึ่งเฉพาะหลักแรกเสร็จแล้วก็เกี่ยวหลังก็ทำไปเหมือนเดิมอีกค่ะคราวนี้ก็จะเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะเวลาจบก็จบแบบนี้นะคะทำไปอีก2แถวค่ะทั้งหมด4แถวนะคะ1 2 3 4เนี่ยนะคะถักไปทั้งหมด4แถวค่ะ พอมาถึงตรงกลางอันนี้จะเป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะแถวที่4 1 2 3 4เนี่ยถักไป4 1 2 3ตรงนี้ด้านนี้ยังเป็น3อยู่ด้านนี้4แถวแล้วนะคะพอมาถึงตรงมุมเนี่ยจะทำ เพิ่มขึ้นอีก2หลักเอา3เพิ่มขึ้นอีก2หลักเอาไว้เป็นเปียนะคะเอาไว้ทำเปียเนี่ยก็จะเป็นหลักที่เกี่ยวหน้าอย่างนี้นะคะ ที่เกี่ยวครั้งเดียวนั่นแหละเราเกี่ยวเพิ่มอีก2ครั้งนะคะเกี่ยวที่เดิมเลย นี่นะคะแทนที่จะเกี่ยวครั้งเดียวเกี่ยวเพิ่มเป็น3ครั้งมันจะได้เพิ่มมา3หลักแล้วเดี๋ยวเราไปทำ ตอนสุดท้ายเราจะถักเปียเราก็จะใช้3หลักนี้นะคะ3หลักนี้ถักเปียให้ดูให้มันตรงกลางๆนะคะแล้วหลักอื่นก็เหมือนเดิมนะคะหลักอื่นก็เป็นเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังเหมือนเดิมเลยค่ะเพิ่มแค่3หลักนี้นะคะแล้วก็ถักกลับมาจนถึงฝั่งนี้แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้3หลักเหมือนกันค่ะ ป้าถักมาถึงตรงมุมอีกมุมนึงแล้วนะคะทีนี้ตัวตรงกลางเนี่ยค่ะตรงมุมตัวตรงกลางมันเป็นเกี่ยวหลังนะคะ มันเป็นเกี่ยวหลังแบบนี้แต่ป้าจะเพิ่มเป็นเกี่ยวหน้าไปเลยนะคะเปลี่ยนเป็นเกี่ยวหน้าไปเลยเพราะว่าเราต้องการ3หลักเพิ่มขึ้นมานะคะ ด้วยลายมันไม่เป็นไรนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลายมันจะมาตรงกับลายอะไรเราเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไปเรื่อยๆเนาะ นี่ ก็เสร็จจบแถวที่4แล้วนะคะก็แทงตรงนี้แทงจบ เกี่ยวขึ้นมา เสร็จเรียบร้อยค่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาทำเปียตรงนี้นะคะตรง2มุมค่ะ ไม่รู้ว่าความกว้างมันพอดีหรือยังเพราะว่า รูปที่เขาส่งมาให้มันก็เป็นเล็กๆแบบเนี้ย แต่มันเขาไม่ได้บอกขนาดไงเราต้องกะเอาเอง พอมาใส่ตรงนี้ เนี่ย พอมาคล้องก็จะปิดหูลงมาประมาณนี้ด้านบนก็จะประมาณนี้เนี่ย ด้านหลังก็จะประมาณนี้หรือว่ามันต้องอีกแถวหนึ่ง <laughs> แต่รูปที่เขาให้มามันก็จะเล็กๆแบบนี้ละมั้งเราต้องกะเอาเองอะ ตามจริงถ้าใครอยากได้แบบกว้างๆก็ถักต่อไปอีกแถวหนึ่งก็ได้นะคะเดี๋ยวป้าดูรูปอีกทีหนึ่งในรูปก็ประมาณนี้แหละป้าว่า แล้วก็เปียพอพับครึ่งแล้วก็ความยาวก็ประมาณนี้แหละประมาณ10นิ้วนี่แหละป้าเอาประมาณนี้แหละ ป้าต้องถ่ายวิดีโอไว้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมี ออเดอร์มาอีกไง ก็ต้องมาย้อนดูวิดีโอตัวเองนี่แหละเพราะว่าสมองไม่สามารถจำได้บางทีแกะตอนแกะมันจะจำได้เฉพาะตอนแกะนั่นแหละพอแกะลายเสร็จถัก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 พอถักไปเสร็จก็ลืมแล้วอ่ะ แต่ถ้าถ่ายไว้อย่างนี้พอมีออเดอร์มาใหม่เราก็มาเปิดดูออเดอร์ดูลายของตัวเองนั่นแหละที่แกะไว้ จะได้ไม่ต้องมาเดาใหม่ แกะทีนึงก็คือเดาทีนึงอ่ะ มันต้องประมาณเอาเองนี่คือป้าลื้อไปรอบนึงแล้วนะตอนแรกทำคือ ทำถักฝั่งนี้ ถักลายยาว ถักลายยาวไม่ประสบความสำเร็จเพราะตอนลดมันต้องลดตรงนี้ไง ก็เลยรื้อออกรอบหนึ่ง เวลาแกะ ลายที่มันไม่มี pattern มานะมีแต่รูปภาพมาให้เราดูอะ มันก็จะได้รื้อแบบนี้แหละ ลองไปลองถักไปมันใช้ได้ไหมใช้ไม่ได้ถักใช้ไม่ได้รื้อออกทำใหม่อะไรประมาณนี้แหละ